ไปดูสถิติการยื่นจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาของไทยนะคะโดยในช่วง สิบ เดือนแรกของปีค่ะก็สูงเกือบ หกหมื่นสามพัน คำขอนะคะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็บอกว่าพร้อมที่จะเดินหน้าจัดช่องทางจดทะเบียนแบบ Fast Track เพื่ออำนวยความสะดวกผู้รับบริการค่ะ โดยนางอรมนทรัพย์ทวีธรรมค่ะอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้เปิดเผยสถิติการยื่นคำขอจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานะคะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดรวมสูงถึง หกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คำขอค่ะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน กลุ่มสินค้าที่การยื่นขอรับมากที่สุดได้แก่บริการด้านการขายและการตลาดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและความงามผู้ยื่นคำขอเป็นคนไทย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่ยื่นคำขอมากที่สุดก็คือป๊อปมาร์ทของสิงคโปร์รวม สองร้อยสามสิบหก คำขอค่ะสิทธิบัตรการประดิษฐ์มีการยื่นคำขอ หกพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คำขอเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือวัสดุเหล็กกล้าครองอันดับที่หนึ่ง สองปีต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นถึงอุตสาหกรรมวัสดุและการก่อสร้างที่พัฒนานวัตกรรมต่อเนื่องรองลงมาก็คือนวัตกรรมแอนติบอดีและยาชีววัตถุ ส่วนสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์มีการยื่นคำขอ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คำขอลดลง สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ยื่นคำขอมากที่สุดได้แก่ลวดลายของผ้าเครื่องประดับและเฟอร์นิเจอร์ขณะที่อนุสิทธิบัตรยื่นคำขอ สี่พันหกสิบห้า คำขอเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มและลิขสิทธิ์ยื่นแจ้งข้อมูล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลงานลดลงไป สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยผลงานที่มีการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์มากที่สุดได้แก่ศิลปกรรมและวรรณกรรม กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะก็เร่งพัฒนางานบริการด้านจดทะเบียนจัดช่องทาง Fast Track ที่สามารถจดทะเบียนได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะสาขาที่เป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตและที่ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องใช้อย่างเร่งด่วนค่ะอย่างเช่นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ลดเวลาจาก สามสิบแปดจุดห้า เดือนเหลือ สิบสอง เดือน